รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการ Social So Cute ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนก็อยู่กับครูเมเม่นะคะ หรือเจ้าหญิงเมเม่นะคะซึ่งในวันนี้เราก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องระบอบการเมืองการปกครองที่มีอยู่บนโลกนี้ 2 ระบอบด้วยกันนั่นก็คือประชาธิปไตยกับเผด็จการนะคะ และนอกจากนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญของไทยด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ ครูเมเม่ก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยได้ลองไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วงั้นเราไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันเลยค่ะ ข้อ 1 ข้อใดกล่าวถึงการปกครองระบอบประชาธิปไตยได้ถูกต้อง 1. ระบอบการปกครองที่รัฐบาลมีอำนาจสูงสุด 2. ระบอบการปกครองที่ประชาชนมีอำนาจสูงสุด 3. ระบอบการปกครองที่นายกรัฐมนตรีมีอำนาจสูงสุด 4. ระบอบการปกครองที่พระมหากษัตริย์มีอำนาจสูงสุด ข้อ 2 ข้อใดกล่าวถึงการปกครองระบอบเผด็จการได้ถูกต้อง 1. ระบอบการปกครองที่ประชาชนมีสิทธิ มีเสรีภาพ และมีส่วนร่วมในการปกครอง 2. ระบอบการปกครองที่ประชาชนไม่มีสิทธิเข้าไปมีส่วนร่วมใดๆ 3. ประชาชนสามารถใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตนเองเลือกคนดีปกครองประเทศ 4. ประชาชนสามารถลงชื่อและทำหนังสือเพื่อถอดถอนผู้ประพฤติมิชอบได้ ข้อ 3 ประเทศใดใช้การปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา 1. ญี่ปุ่น 2. จีน 3. คิวบา 4. สหรัฐอเมริกา ข้อ 4 แม่แบบของประเทศที่มีการปกครองระบอบประชาธิปไตย ระบบกึ่งรัฐสภากึ่งประธานาธิบดีคือประเทศใด 1. อังกฤษ 2. ฝรั่งเศส 3. ญี่ปุ่น 4. สหรัฐอเมริกา ข้อ 5 ในประเทศที่มีการปกครองระบอบประชาธิปไตย ระบบรัฐสภา กับระบบประธานาธิบดีนั้น มีความแตกต่างกันในวิธีการได้มาซึ่งบุคคลในตำแหน่งใดชัดเจนที่สุด 1. สมาชิกวุฒิสภา 2. หัวหน้าฝ่ายบริหาร 3. หัวหน้าฝ่ายตุลาการ 4. สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สำหรับระบอบการเมืองการปกครองที่สำคัญเนี่ยที่ประเทศส่วนใหญ่ในโลกใช้อยู่นะคะ ก็จะมีอยู่ 2 ระบอบด้วยกัน นั่นก็คือระบอบประชาธิปไตยกับระบอบเผด็จการนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลย ครูเมเม่ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้เกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตยกันก่อนนะคะคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันก็มาจากคำว่าประชาบวกกับคำว่าอธิปไตยก็กลายเป็นประชาธิปไตยนะคะ ประชาก็คือประชาชน อธิปไตยก็คือความเป็นใหญ่นะคะแสดงว่าระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเป็นระบอบการปกครองที่ประชาชนมีอำนาจสูงสุดในการปกครองนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเราก็จะมาดูกันว่าแล้วหลักการนะคะเกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตยเป็นยังไงบ้างนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเนื่องจากว่าประชาชนเนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจสูงสุดในการปกครอง ดังนั้นจึงมีหลักเสรีภาพนะคะ ก็คือเราเนี่ยมีอิสระที่จะทำอะไรก็ได้นะคะ แต่มีข้อแม้ก็คือต้องทำภายใต้ขอบเขตของกฎหมายด้วยนะคะ ถัดมาค่ะก็คือหลักความเสมอภาคนะคะ ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยก็จะมีอุดมการณ์แนวคิดที่เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยเกิดมามีสติปัญญา มีความสามารถนะคะ มีสิทธิ มีเสรีภาพ แล้วก็มีความเสมอภาคนะคะคำว่าความเสมอภาคก็คือความเท่าเทียมกันนั่นเองหลักการถัดมานะคะก็คือหลักอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนนะคะ แต่ทีนี้พวกเราอาจจะสงสัยสิว่าแล้วพวกเราอะไปปกครองยังไง เราไม่เห็นได้เข้าไปปกครองเลยนะคะ เราเนี่ยทุกคนอาจจะไม่ได้เข้าไปปกครองโดยตรงนะคะ เพราะเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยประชากรในประเทศก็คือจำนวนเยอะมาก มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเข้าไปนั่งบริหารประเทศพร้อมกันนะคะ ดังนั้นค่ะทุกคนนี่คือหัวใจนะคะของประชาธิปไตยเลยนะคะ ประชาชนก็เข้าไปมีส่วนร่วมในการปกครองนะคะ ในการเมืองโดยการที่พวกเราเนี่ยเลือกตั้งนั่นเอง และหลักการสุดท้ายของประชาธิปไตยนะคะ ก็คือหลักเสียงข้างมากนะคะ นี่ประชาธิปไตยเป็นการปกครองโดยประชาชน เราก็จะรับฟังเสียงส่วนใหญ่เสียงข้างมากใช่ไหมคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเสียงข้างมากนะคะ ก็จะต้องใช้เหตุผลมีเหตุผลด้วยนะคะ มีเหตุผลก็คือเสียงข้างมากก็จะต้องรับฟังความคิดเห็นของเสียงข้างน้อยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามายึดถือว่าเราชนะแล้วเราเป็นเสียงข้างมาก แต่เราไม่รับฟังใครเลย อย่างนี้ก็อาจจะไม่ใช่ประชาธิปไตยนะคะ ถัดมานะคะก็คือเรื่องประเภทของประชาธิปไตยนะคะ ประชาธิปไตยเนี่ยก็สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทด้วยกันนะคะ อันแรกก็คือประชาธิปไตยทางตรงนะคะคำว่าทางตรงก็คือให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปนั่งปกครองประเทศด้วยตัวเองเลยโดยตรงนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันมันก็เป็นไปไม่ได้ไงทุกคนนะคะ เพราะว่าประชากรในแต่ละประเทศเนี่ยก็มีจำนวนเป็นล้านๆนะคะ ดังนั้นทุกคนประชาธิปไตยอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือประชาธิปไตยทางอ้อมนะคะ ทางอ้อมก็คือประชาชนเนี่ยไม่ได้เข้าไปนั่งบริหารประเทศโดยตรงนะคะ แต่เรามีการเลือกตั้งผู้แทน เข้าไปทำหน้าที่แทนประชาชนนะคะ อย่างประเทศไทยของเราก็เป็นประชาธิปไตยทางอ้อม และเราเนี่ยก็มีการเลือกตั้งตัวแทน นั่นก็คือเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสนะคะ ไปทำหน้าที่แทนประชาชนนั่นเองค่ะถัดมานะคะเราก็จะมาดูเกี่ยวกับรูปแบบประชาธิปไตยที่มีบนโลกนี้นะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยประชาธิปไตยก็จะแบ่งออกเป็น 3 แบบด้วยกันนะคะ อันแรกเลยเราเรียกว่าประชาธิปไตยแบบรัฐสภานะคะ ซึ่งประเทศที่เป็นต้นแบบของประชาธิปไตยแบบรัฐสภาเนี่ยเพราะว่าเขาใช้เป็นประเทศแรกของโลกนั่นก็คือประเทศอังกฤษค่ะ และต่อมาค่ะก็มีประชาธิปไตยแบบประธานาธิบดีนะคะ ซึ่งประเทศที่เป็นต้นแบบประชาธิปไตยแบบประธานาธิบดี นั่นก็คืออเมริกาค่ะ และสุดท้ายค่ะทุกคนคือประชาธิปไตยแบบกึ่งรัฐสภากึ่งประธานาธิบดีนะคะ ประเทศที่เป็นต้นแบบก็คือฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาดูสาระสำคัญของประชาธิปไตยแต่ละแบบกันนะคะ ก็ขอเริ่มจากประชาธิปไตยแบบรัฐสภากันก่อนเลยนะคะ ประชาธิปไตยแบบรัฐสภาเนี่ยเป็นการปกครองที่มีกษัตริย์เป็นประมุขนะคะ และก็จะมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บริหารประเทศนะคะ แต่ทีนี้ค่ะทุกคนนะคะ นายกรัฐมนตรีเนี่ยในระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาเนี่ยมาจากการเลือกตั้งใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนนะคะ แต่เป็นการเลือกตั้งทางอ้อมนะคะ เพราะว่าประชาชนเนี่ยไม่ได้เลือกตั้งนายกรัฐมนตรีโดยตรงนะคะ ประชาชนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็คือสสนะคะ แล้วสสก็จะค่อยไปโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีต่อไปอีกทอดหนึ่งค่ะ เราก็เลยเรียกว่านายกมาจากการเลือกตั้งทางอ้อม ส่วนแนวทางการทำงานนะคะของประชาธิปไตยแบบรัฐสภาเนี่ยนายกก็จะมีหน้าที่ในการบริหารประเทศนะคะ ส่วนรัฐสภานะคะ อย่างเช่นประเทศไทยเราก็จะประกอบไปด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็คือสสกับสมาชิกวุฒิสภาก็คือสวนะคะ อยู่ในฝ่ายนิติบัญญัติก็จะมีหน้าที่ในการออกกฎหมายนะคะ และฝ่ายบริหารก็คือนายกรัฐมนตรีนะคะ กับฝ่ายนิติบัญญัติก็คือสสและสวเนี่ยก็สามารถที่จะมีการทำงานถ่วงดุลอำนาจกันได้ด้วยนะคะ เช่น สสสวเนี่ยในฝ่ายนิติบัญญัติสามารถไปตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหารได้นะคะ ในขณะที่ฝ่ายบริหารก็คือนายกรัฐมนตรีเนี่ยสามารถถ่วงดุลการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติโดยการยุบสภาค่ะ และประเทศไทยของเรานะคะ ก็เป็นประชาธิปไตยแบบรัฐสภานั่นเองนะคะ แต่ครูเมเม่มีข้อสังเกตนิดนึงฝากไว้ให้ทุกคนนะคะว่าปกติแล้วเนี่ยประชาธิปไตยแบบรัฐสภาจะมีกษัตริย์เป็นประมุขใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ค่ะทุกคนมันมีข้อยกเว้นนิดนึงนะคะ มีบางประเทศนะคะ เขาเป็นประชาธิปไตยแบบรัฐสภา แต่เขาอาจจะไม่ได้มีกษัตริย์เป็นประมุขนะคะ คนที่เป็นประมุขเนี่ยอาจจะเป็นประธานาธิบดีก็มีได้นะคะทุกคน ตัวอย่างเช่น ประเทศสิงคโปร์นะคะ อินเดียนะคะ เยอรมันและอิตาลีค่ะและถัดมานะคะ ประชาธิปไตยแบบประธานาธิบดีนะคะ คนที่เป็นประมุขนะคะ และเป็นผู้บริหารประเทศเนี่ยเป็นคนเดียวกันเลย ก็คือประธานาธิบดีที่เป็นคนธรรมดานะคะ เขาจะไม่มีกษัตริย์นะคะ เหมือนกับประชาธิปไตยแบบรัฐสภานะคะ และทีนี้ค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นประเด็นความแตกต่างที่น่าสนใจอันนึงนะคะ เมื่อกี้นี้ย้อนกลับไปนิดนึง ประชาธิปไตยแบบรัฐสภาเนี่ยนายกมาจากการเลือกตั้ง แต่ว่ามาจากการเลือกตั้งทางอ้อมนะคะ ในขณะที่ประชาธิปไตยแบบประธานาธิบดีเนี่ยประธานาธิบดีจะมาจากการเลือกตั้งทางตรง ส่วนการทำงานนะคะของประชาธิปไตยแบบประธานาธิบดีเนี่ย ประธานาธิบดีก็จะมีหน้าที่ในการบริหารประเทศไปนะคะและสภานะคะก็จะทำหน้าที่ในการออกกฎหมายคือเรียกได้ว่าต่างฝ่ายต่างทำงานไปโดยจะไม่มีการถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกันเหมือนกับแบบรัฐสภานะคะและตัวอย่างประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแบบประธานาธิบดีนะคะแน่นอนก็คือสหรัฐอเมริกานะคะเพราะนี่คือประเทศต้นแบบประชาธิปไตยแบบประธานาธิบดีเลยนะคะและถ้าเราพูดถึงประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราล่ะมีประเทศอะไรบ้างที่เป็นแบบนี้นะคะก็จะมีอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ค่ะสุดท้ายนะคะก็คือประชาธิปไตยแบบกึ่งรัฐสภากึ่งประธานาธิบดีนะคะสำหรับแบบนี้นะคะคนที่เป็นประมุขของประเทศนะคะและก็เป็นผู้บริหารประเทศเนี่ยก็เป็นคนคนเดียวกันเหมือนแบบประธานาธิบดีเลยนั่นก็คือเขาจะมีประธานาธิบดีเป็นทั้งประมุขและเป็นผู้บริหารประเทศนะคะแต่ข้อแตกต่างเนี่ยมันอยู่ที่ว่าในแบบกึ่งนะคะทุกคนเราขอเรียกย่อๆว่าแบบกึ่งละกันนะคะแบบกึ่งเนี่ยประธานาธิบดีเขาจะมีการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีขึ้นมาเป็นผู้ช่วยนะคะในขณะที่แบบประธานาธิบดีเฉยๆเนี่ยเขาจะมีแค่ประธานาธิบดีเท่านั้นแต่จะไม่มีนายกรัฐมนตรีค่ะและสำหรับการทำงานของประชาธิปไตยแบบกึ่งรัฐสภากึ่งประธานาธิบดีนะคะก็จะมีความคล้ายๆกับแบบรัฐสภานะคะก็คือสามารถที่จะไปถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกันได้นะคะและแน่นอนถ้าถามว่าระหว่างประธานาธิบดีกับนายกรัฐมนตรีใครจะมีอำนาจมากกว่าแน่นอนคือประธานาธิบดีนะคะและตัวอย่างประเทศนะคะที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบกึ่งรัฐสภากึ่งประธานาธิบดีก็จะมีประเทศฝรั่งเศสนะคะเพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยเป็นประเทศต้นแบบเลยของประชาธิปไตยแบบนี้นะคะและนอกจากนี้นะคะก็จะมีประเทศเกาหลีใต้นะคะไต้หวันนะคะที่เป็นประชาธิปไตยแบบนี้ด้วยค่ะถัดมานะคะเราก็จะมาดูการปกครองอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือการปกครองในระบอบเผด็จการนะคะเผด็จการก็ตรงกันข้ามกับระบอบประชาธิปไตยไงทุกคนก็คือประชาชนจะไม่มีสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคนะคะเพราะว่าคนที่มีอำนาจสูงสุดในระบอบเผด็จการก็คือผู้นำค่ะสำหรับหลักการของการปกครองในระบอบเผด็จการนะคะข้อแรกเลยก็คือเป็นระบอบที่ผู้นำนะคะอาจจะเป็นผู้นำที่เป็นคนคนเดียวหรืออาจจะเป็นผู้นำที่มาเป็นคณะหรือมาเป็นกลุ่มบุคคลนะคะเขาจะมีอำนาจสูงสุดในการปกครองถัดมานะคะก็จะเป็นหลักเกี่ยวกับว่าการรักษาความมั่นคงของผู้นำหรือคณะผู้นำเนี่ยมันจะมีความสำคัญมากกว่าสิทธิเสรีภาพของประชาชนในประเทศนะคะแสดงว่าในระบอบเผด็จการเนี่ย เขาจะไม่คำนึงถึงสิทธิเสรีภาพของประชาชนเลย และผู้นำนะคะหรือกลุ่มผู้นำนะคะ เขาก็สามารถที่จะอยู่ในอำนาจได้ตลอดชีวิตเลย หรือเขาสามารถอยู่นะคะ มีอำนาจได้นานนะคะ ตราบเท่าที่ผู้ร่วมงานหรือกองทัพนะคะ ยังคงให้การสนับสนุนเขานั่นเองค่ะและสุดท้ายนะคะ ถ้าถามว่าระบอบเผด็จการมีรัฐธรรมนูญได้ไหม คำตอบก็คือได้ค่ะทุกคน แต่ว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยในระบอบเผด็จการเนี่ยก็จะเป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่ได้ให้สิทธิเสรีภาพประชาชนนะคะ แต่ก็จะไปให้อำนาจแก่คณะผู้นำนั่นเองค่ะสำหรับรูปแบบของเผด็จการที่มีในโลกนี้นะคะ ครูเมเม่ก็แบ่งออกเป็น 2 แบบใหญ่ๆก่อนนะคะ อันแรกเลยก็คือเผด็จการแบบอำนาจนิยมนะคะ กับอีกอันนึงก็คือเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จนิยมนะคะ แล้วมันแตกต่างกันยังไงทุกคนนะคะอำนาจนิยมเนี่ยก็จะเป็นเผด็จการที่ไปควบคุมสิทธิเสรีภาพของประชาชน เฉพาะด้านการเมืองการปกครองเท่านั้นนะคะ ในขณะที่เผด็จการแบบเบ็ดเสร็จนะคะ เบ็ดเสร็จก็คือทั้งหมดไงทุกคนนะคะ เขาจะไปควบคุมสิทธิเสรีภาพของประชาชนทุกๆด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านการเมือง ด้านเศรษฐกิจ และด้านสังคมค่ะสำหรับตัวอย่างเผด็จการแบบอำนาจนิยมนะคะ นั่นก็คือเผด็จการทหารนั่นเองค่ะทุกคน และประเทศไทยของเราก็เคยเผชิญกับเผด็จการทหารเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือสมัยจอมพลอะไรเอ่ยทุกคนนะคะตัวอย่างเช่น จอมพลถนอมนะคะ จอมพลสฤษดิ์นะ และเผด็จการอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จนิยมที่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่า มาควบคุมสิทธิเสรีภาพประชาชนในทุกๆด้านเลยนะคะ ในแบบเบ็ดเสร็จนิยมเนี่ยมันก็จะมีอยู่ 3 อันด้วยกันนะคะ ก็คือฟาสซิสต์ นาซี และคอมมิวนิสต์ค่ะฟาสซิสต์กับนาซีนะคะ เป็นเผด็จการที่เกิดขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ไงทุกคนนะคะ เราขอมาที่นาซีก่อนละกันทุกคน ถ้าเราได้ยินคำว่าลัทธินาซี เราก็จะนึกถึงคนคนหนึ่งนะคะ ในเยอรมนีนั่นก็คือฮิตเลอร์นั่นเองนะคะ ส่วนเผด็จการที่เป็นฟาสซิสต์เนี่ยทุกคนนะคะ ก็จะเป็นผู้นำคนต่างๆ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ไง อย่างเช่น จอมพลฮิเดกิโตโจะนะคะของประเทศญี่ปุ่นนะคะ และก็มีมุสโสลินีนะคะของอิตาลีค่ะ และทีนี้นะคะ ครูเมเม่ก็อยากจะเปรียบเทียบให้ทุกๆคนเนี่ยได้เห็นความแตกต่างระหว่างฟาสซิสต์กับคอมมิวนิสต์นิดนึงนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเป็นฟาสซิสต์เนี่ยคนที่มีอำนาจขึ้นมาเป็นผู้นำเนี่ยจะเป็นบุคคลคนเดียวนะคะ ในขณะที่คอมมิวนิสต์เนี่ยคนที่มีอำนาจนะคะ ไม่ใช่คนคนเดียวแต่จะมาเป็นพรรคคอมมิวนิสต์นั่นเองค่ะและความแตกต่างของฟาสซิสต์กับคอมมิวนิสต์นะคะในประเด็นที่ 2 ก็คือ ถ้าเป็นฟาสซิสต์เนี่ยเขาก็จะยกย่องคนที่ประกอบอาชีพเป็นทหารนะคะ เราก็จะสังเกตได้ว่าในฟาสซิสต์เนี่ยคนที่ขึ้นมาเป็นผู้นำมักจะเป็นทหารหมดเลยนะคะ แต่ในระบอบคอมมิวนิสต์นะทุกคนเขาก็จะยกย่องอาชีพเกษตรกรหรือพวกชนชั้นกรรมกรผู้ใช้แรงงานนั่นเองค่ะ ส่วนตัวอย่างประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์นะคะ แน่นอนทุกคนก็น่าจะนึกถึงประเทศจีนนะคะ ที่ประเทศจีนเนี่ยได้กลายเป็นคอมมิวนิสต์โดยบุคคลที่ชื่อว่าเหมาเจ๋อตุงนั่นเองนะคะ และนอกจากจีนแล้วก็จะมีเกาหลีเหนือนะคะ คิวบาด้วยค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งในวันนี้ที่เราจะมาดูกันต่อนะคะ นั่นก็คือเรื่องรัฐธรรมนูญของไทยนะคะ ก่อนอื่นเลยทุกคนก็จะต้องรู้ก่อนว่ารัฐธรรมนูญคืออะไรนะคะ รัฐธรรมนูญก็คือกฎหมายสูงสุดของประเทศนั่นเองนะคะ เขาก็เลยมีหลักการว่ากฎหมายอื่นๆเนี่ยห้ามมีเนื้อหาขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญนะคะ ถัดมานะคะ ครูเมเม่ก็จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับความเป็นมาของประเทศไทยนะคะ ว่าแล้วเรามีรัฐธรรมนูญเมื่อไหร่ล่ะทุกคนนะคะ เราก็ย้อนไปนิดนึงว่าประเทศไทยก่อนรัชกาลที่ 7 นะคะ ปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ก็คือระบอบการปกครองที่กษัตริย์เนี่ยมีอำนาจสูงสุดในประเทศเลยนะคะ แต่หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนในสมัยรัชกาลที่ 7 ก็ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญนะคะ นั่นก็คือเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ ในปีพ.ศ. 2475 นะคะ โดยได้มีคณะราษฎรนะคะ เข้ามายึดอำนาจจากรัชกาลที่ 7 แล้วก็เปลี่ยนแปลงการปกครองในวันที่ 24 มิถุนายน 2475 ค่ะ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาประเทศไทยของเราจึงเปลี่ยนมาปกครองระบอบประชาธิปไตย หลังจากนั้นนะคะ ผ่านมา 3 วันนะคะ เป็นวันที่ 27 มิถุนายน 2475 ประเทศไทยก็ได้มีรัฐธรรมนูญฉบับแรกเลยนะคะทุกคน แต่ในวันที่ 27 มิถุนายนเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว และสุดท้ายนะคะ ประเทศไทยก็ได้มีรัฐธรรมนูญฉบับถาวรครั้งแรกในวันที่ 10 ธันวาคม 2475 ค่ะ ดังนั้นวันที่ 10 ธันวาคมของทุกปีจึงเป็นวันรัฐธรรมนูญนั่นเองค่ะ และปัจจุบันนี้นะคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีรัฐธรรมนูญมาแล้วทั้งหมด 20 ฉบับนั่นเองนะคะ ซึ่งฉบับที่เราใช้อยู่ก็เป็นรัฐธรรมนูญฉบับปีพ.ศ. 2560 ค่ะ ถัดมานะคะ ครูเมเม่ก็จะมาพูดให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับโครงสร้างนะคะของรัฐธรรมนูญแบบคร่าวๆนิดนึงนะคะ รัฐธรรมนูญของเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 16 หมวดนะคะ และบทเฉพาะกาล 1 บทนะคะ รวมแล้วมีทั้งหมด 279 มาตรานะคะ แต่ทีเนี้ยพวกเราไม่ต้องไปนั่งจำทั้งหมดหรอกนะคะครูเมเม่เนี่ยอยากจะยกตัวอย่างบางหมวดให้ทุกคนได้ฟังนิดนึง เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเราในฐานะที่เราเป็นประชาชนนะคะ อย่างเช่นในหมวดที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นหมวดที่บัญญัติเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพของประชาชนค่ะ และก็จะมีในหมวดที่ 4 นะคะ ที่บัญญัติเกี่ยวกับหน้าที่ของปวงชนชาวไทย และอีกหมวดหนึ่งนะคะก็คือหมวดที่ 7 เป็นหมวดที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนค่ะ และถัดมานะคะทุกคนเราก็จะมาพูดถึงหลักการสำคัญที่ถูกกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญนะคะ ก็จะมีหลักการสำคัญอยู่ 4 ประการด้วยกันนะคะ ประการแรกเลยนะคะก็คือรัฐธรรมนูญเนี่ยจะส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะคะ อย่างที่พูดไปแล้วว่ามันถูกบัญญัติไว้ในหมวดที่ 3 นะคะ ถัดมาค่ะ รัฐธรรมนูญเนี่ยจะลดการผูกขาดอำนาจของรัฐนะคะ และก็การใช้อำนาจอย่างไม่เป็นธรรมค่ะ ถัดมานะคะ รัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะเป็นการไปตรวจสอบการเมืองทำให้การเมืองมีความโปร่งใส มีคุณธรรม จริยธรรมนะคะ ซึ่งจะช่วยลดปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนะคะ หรือเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าฉ้อราษฎร์บังหลวงนั่นเองค่ะและสุดท้ายนะคะ รัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะมีระบบตรวจสอบนะคะที่มีความเข้มแข็งและมีการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีการกำหนดองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญต่างๆ ที่สามารถไปตรวจสอบการทำงานได้ค่ะ และเรื่องสุดท้ายในวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูเกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติตนตามรัฐธรรมนูญค่ะข้อแรกเลยนะคะ ในฐานะที่เราเป็นประชาชนชาวไทยคนหนึ่งนะคะ เราก็ควรที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในกระบวนการประชาธิปไตยนะคะ เช่น ถ้ามีการเลือกตั้ง เราก็ควรไปออกสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งนะคะ ไม่ใช่ว่ามัวแต่มานอนหลับทับสิทธิ์ค่ะ ถัดมานะคะ เราก็มีหน้าที่นะคะ ควรที่จะไปติดตามตรวจสอบการทำงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็คือสสหรือคณะผู้บริหารประเทศนะคะ และสุดท้ายนะคะ เราก็ควรที่จะให้กำลังใจและสนับสนุนนักการเมืองที่ดี รวมถึงพรรคการเมืองที่ดีด้วยค่ะจบแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ระบอบเผด็จการและรัฐธรรมนูญของไทยนะคะ คราวนี้ค่ะทุกคนก็ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนเนี่ยจะต้องไปทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปทำแบบทดสอบหลังเรียนกันเลยค่ะ ข้อ 1 ข้อใดกล่าวถึงการปกครองระบอบประชาธิปไตยได้ถูกต้อง 1. ระบอบการปกครองที่รัฐบาลมีอำนาจสูงสุด 2. ระบอบการปกครองที่ประชาชนมีอำนาจสูงสุด 3. ระบอบการปกครองที่นายกรัฐมนตรีมีอำนาจสูงสุด 4. ระบอบการปกครองที่พระมหากษัตริย์มีอำนาจสูงสุด ตอบ 2 ระบอบการปกครองที่ประชาชนมีอำนาจสูงสุด ข้อ 2 ข้อใดกล่าวถึงการปกครองระบอบเผด็จการได้ถูกต้อง 1. ระบอบการปกครองที่ประชาชนมีสิทธิ มีเสรีภาพ และมีส่วนร่วมในการปกครอง 2. ระบอบการปกครองที่ประชาชนไม่มีสิทธิเข้าไปมีส่วนร่วมใดๆ 3. ประชาชนสามารถใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตนเองเลือกคนดีปกครองประเทศ 4. ประชาชนสามารถลงชื่อและทำหนังสือเพื่อถอดถอนผู้ประพฤติมิชอบได้ ตอบ 2 ระบอบการปกครองที่ประชาชนไม่มีสิทธิ์เข้าไปมีส่วนร่วมใดๆ ข้อ 3 ประเทศใดใช้การปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา 1. ญี่ปุ่น 2. จีน 3. คิวบา 4. สหรัฐอเมริกา ตอบ 1. ญี่ปุ่น ข้อ 4 แม่แบบของประเทศที่มีการปกครองระบอบประชาธิปไตย ระบบกึ่งรัฐสภากึ่งประธานาธิบดีคือประเทศใด 1. อังกฤษ 2. ฝรั่งเศส 3. ญี่ปุ่น 4. สหรัฐอเมริกา ตอบ 2. ฝรั่งเศส ข้อ 5 ในประเทศที่มีการปกครองระบอบประชาธิปไตย ระบบรัฐสภา กับระบบประธานาธิบดีนั้น มีความแตกต่างกันในวิธีการได้มาซึ่งบุคคลในตำแหน่งใดชัดเจนที่สุด 1. สมาชิกวุฒิสภา 2. หัวหน้าฝ่ายบริหาร 3. หัวหน้าฝ่ายตุลาการ 4. สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตอบ 2 หัวหน้าฝ่ายบริหาร สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้ว่าประชาธิปไตยบนโลกของเรามีอยู่ 3 แบบด้วยกันนะคะ นั่นก็คือประชาธิปไตยแบบรัฐสภา แบบประธานาธิบดี และก็แบบกึ่งรัฐสภากึ่งประธานาธิบดีนะคะ รวมถึงได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบอบเผด็จการด้วยนะคะ และยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักการโครงสร้างต่างๆ ในรัฐธรรมนูญไทยของเรานะคะสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่อยากจะทบทวนเนื้อหาความรู้ในวันนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปทบทวนย้อนหลังได้ที่ www.etvthai.tv นะคะ และในวันนี้ค่ะ ครูเมเม่ก็ขอตัวก่อนนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย